ที่แท้ก็คือ พี่ยืนยงผู้นี้นี่เอง พี่ยืนยงรู้ไหมคะ ว่าพี่คือคนที่พิมพ์ตามหามาตลอด พี่คือฮีโร่ของพิมพ์ ขอบคุณมากนะคะ
เฮ้ยเดี๋ยวฉันจะเปิดเองได้เดี๋ยวฉัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เสียงแบบนี้ มือแบบนี้ คือคนที่ช่วยชีวิตน้องหนูเอาไว้บนดาดฟ้า ขนแขนแบบนี้ น้องหนูจำได้อะ คุณคือคนที่น้องหนูตามหามาโดยตลอด คุณคือฮีโร่ของน้องหนู
เออขอโทษนะคะคุณพี่น้องหนูคะ
คะ
อย่ามั่วค่ะ
อะไร
คนนี้ชื่อพี่นพค่ะ
เนาะ
ค่ะพี่นพเชิญค่ะ พี่ยืนยงคะ นี่คือพี่นพค่ะแฟนพิมพ์
ยินดีที่รู้จักนะครับ คุณรู้ไหมครับ คุณเป็นผู้ชายที่โชคดีที่สุดในโลกเลยครับ คุณพิมพ์ครับผมไปทำงานก่อนนะครับ ขอตัวครับ
ขอบคุณนะคะ เออพี่ยืนยงคะ
คุณมีอะไรจะบอกผมแล้วครับ
ขอหมวกกับผ้ากันเปื้อนคืนพิมพ์ด้วยค่ะ
หยุดครับ ไม่ต้องปลอบใจผมผมรู้ตัวดีครับ
ลืมหมวกค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
เฮ้ย พี่ยงเป็นไรวะทำไมเดินร้องไห้สโลไปขนาดนี้
ขอบคุณพี่สาวมากๆเลยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนนะคะโชคดีค่ะ
โอ้ยรีบลบรีบลบเลยรีบลบเลยเลย
ไม่ใช่จอมันแบล็ค
ไม่จริงอ่ะ
จริงๆนั่นแหละ
พี่โกหกอ่ะ
จริง
อ๋อเรื่องมันก็เป็นอย่างนี้นี่เอง
ๆอ่า
เนี่ยแหละนะ ความรัก
เออ
มีรักเนี่ยก็เก็บเอาไว้เก็บเอาไว้
เออ
ไม่ให้ใครรู้เลย
เออ
แต่พอรู้ละเป็นไงมีแฟนละ
ก็ใช่
อ้าวก็คือก็ควรจะดูกันให้ดีๆก่อนไงก่อนจะตัดสินใจไม่งั้นเดี๋ยวก็ต้องมีคดีแบบเตียงหักฟูกแตกเงี้ยแก
ไม่จริงเลยฉันว่าถ้าเราเจอคนที่ใช่นะเรากระโดดใส่อย่าได้ไปยั้ง
ไป
แกแกแกว่าอกหักกับแอบรักอะอันไหนมันทุกข์กว่ากันอะ
ฉันว่าอกหัก
เฮ้ยแอบรัก
โอ๊ยเจ็บ
แอบรัก
อกหักเฮ้ยอกหักแบบ broke เลยนะ broke อกหักเสียใจมากนะเว้ย
แอบแอบรักเลยแอบรักเลยแอบรักเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไม
crying อย่างนี้นะเฮ้ยเฮ้ยทำไมวะ
เออผู้ใหญ่อยู่ตั้งเยอะ
ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์จริงๆอะ
สา
สา
ธุ
ธุ
แอบรักแอบรักแอบรักเลยแอบแอบแอบ
แกเสียใจมากเลยนะอกหัก broke อก
นี่แอบเวลาคนเราแอบรัก
broke อ่า
พวกเราอ่ะกำลังเตรียมนิทานเนี่ยไปเล่าให้เด็กกำพร้าฟังในงานวันเด็กที่จะถึงนี่ไง
อ้นหัวหน้าและเจ้าของโครงการนี้ซิมก็อยากจะไปปารีสด้วยนี่ค่ะ
ไปเถอะคุณแม่เดี๋ยวจะแดนซ์ไม่ทัน
ไปสิคะเลิกๆ โอ๊ยอยากได้รถมาฟักทองไปงานเลี้ยง